รู้ไหม U-Gen คืออะไร หากคุณสนใจการสร้างความสุข คุณคือสมาชิกของเรา U-Gen Generation ใหม่ที่พร้อมสร้างความสุขให้กับองค์กร ชุมชน ครอบครัว และมหาวิทยาลัย Happy University อีกโครงการหนึ่งที่สะท้อนการทำงานของ U-Gen ในการสร้างความสุขให้กับพนักงานมหาวิทยาลัย กว่า หก ปีที่โครงการทำหน้าที่ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยแห่งความสุข ไปสู่องค์กรสุขภาวะ
บางครั้งในที่ทำงานเราก็เน้นว่าเออแบบสุขในการทำงานน่าจะเกี่ยวกับหน้าที่การงานโดยตรง พัฒนาเกี่ยวกับการงานโดยตรง แต่ตอนนี้เราเริ่มตระหนักว่าจริงๆแล้วมันมีมันมีปัจจัยอื่นๆ เยอะแยะเลยที่ที่นำมาเกี่ยวข้องกับการสร้างความสุขของบุคลากรนะคะ
จากภาคีเครือข่าย แปด มหาวิทยาลัยในช่วงเริ่มต้น ขยายไปกว่า สี่สิบ แห่ง ทำให้เห็นการตื่นตัวของแต่ละสถาบันที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถของพนักงาน ด้วยกิจกรรมสร้างสุข เพราะเราต่างเชื่อกันว่าความสุขในการทำงานจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับองค์กร
การอบรม อาร์ ทู เอช เนี่ยเราจะจัดหลังจากที่มหาวิทยาลัยได้วัดความสุขเรียบร้อยแล้ว เปรียบเสมือนกระบวนการที่เราจะนำอาวุธส่งให้กับนักสร้างสุข เมื่อดูแล้วว่าโอ้จุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้ จุดแข็งมันอยู่ตรงนี้ เราก็จะดึงทั้งจุดอ่อนจุดแข็งเนี่ยมาทำแผนสร้างสุขจริงๆแล้วมันเป็นการสร้างเสริมประสิทธิภาพให้กับองค์กร โดยใช้แนวคิดเชิงบวก คือการทำให้คนมีความสุข แล้วเขาก็จะได้มีความสุขกับการทำงาน เขาก็จะสร้างผลิตภาพในการทำงานที่สูงขึ้นให้กับองค์กร
การสร้างสุขไม่ใช่แค่การทำให้ใครสักคนมีความสุขเพียงเท่านั้น แต่ปลายทางคือการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับองค์กรอีกด้วย
เริ่มแรกจริงๆเลยของ Young Happiness Agent เนี่ยมันเกิดจากเสียงเรียกร้องขององค์กรที่เป็นเครือข่ายของเรา
Happy University ไม่เพียงแต่เพิ่มความสุขให้กับพนักงานมหาวิทยาลัย แต่ยังรวมไปถึงนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่ที่จะจบออกไปเป็นกำลังสำคัญในองค์กรต่างๆ
ในระยะแรกนะคะ เราก็จะออกไปหากลุ่มนักศึกษาปีสี่ที่พร้อมที่จะจบนะคะ แล้วก็ไปเล่าให้เขาฟังผ่านนิทรรศการ ผ่านงานประชุมต่างๆนะคะ หลังจากนั้นเราได้จัดในเชิงการอบรมระยะสั้นให้กับน้องๆนะคะ สร้าง Young Happiness Agent ขึ้นมา
โครงการ Young Happiness Agent เนี่ยนะครับจริงๆเป็นโครงการที่ดีมากนะครับทำให้เด็กได้เข้าไปเวิร์กช็อปได้เห็นหน้างานจริงที่สำคัญเขาสามารถไปเป็นผู้เชี่ยวชาญในหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งในอนาคตข้างหน้าได้
เดิมทีเนี่ยเขามาเนี่ยเขามองว่าเขาจะมาเปลี่ยนองค์กรไปตามทักษะที่เขามี พอเราใส่แนวคิดความสุขเข้าไป เขาเหมือนเขาเหมือนเติมเต็มเข้าไปในส่วนทักษะต่างๆที่เขามี แล้วเขาก็มองว่าโอเค เขาเป็นส่วนหนึ่งที่จะปรับภาพบรรยากาศการทำงานในองค์กร
F R E นะครับ เป็น Food Ready to Eat นะครับ ก็รู้สึกสนุกมากเลยกับการทำโปรเจกต์ครั้งนี้ครับ แล้วก็ได้แชร์ความคิดเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับเรา แล้วก็เกี่ยวกับสิ่งที่อนาคตที่เราจะทำนะครับ
ปรับความคิดให้ทันสมัย เปลี่ยนกระบวนการทำงานแบบเดิม แปลงอุปสรรคให้เป็นความท้าทาย ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยแห่งความสุขไปสู่องค์กรสุขภาวะ